อีกเรื่องหนึ่งครับท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปที่สมุทรสงครามกันหน่อย
โอ้โฮดีเลยค่ะ
คือ ช่วงนี้การท่องเที่ยวแบบชุมชนแบบเกษตรเนี่ยเป็นที่นิยม
ใช่เหมือนเราแบบกลับสู่แบบเบสิกแล้วนะ
ธรรมชาติอีกครั้งหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับท่านผู้ชมฮะผมจะพาทุกท่านไปตามท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม
เนาะดีอะ ค่ะ
ไปท่องเที่ยวกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานเกษตรจังหวัดสมุทรสงครามกันไปดูกันนะฮะว่าท่านผู้ว่าลงพื้นที่ไปทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะครับคือที่แรกที่ทีมข่าวเราตามไปเนี่ยท่านขจรศรีชวโนไทยผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามนะฮะท่านพาสื่อไปที่บ้านเห็ดฮะ คือที่นี่เป็นบ้านเห็ดจริงๆเพราะว่าเห็ดเยอะมาก
อ๋อ หลากหลายสายพันธุ์อย่างงี้เหรอคะอย่างที่เราเห็น
ใช่ แต่ละชนิดก็มีสรรพคุณที่ต่างกันออกไปปัจจุบันมีผู้นิยมนำเห็ดมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมายนะฮะอย่างเช่นที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรสร้างสรรค์ตำบลดอนมโนราอำเภอบางคนทีนะครับผลิตเครื่องดื่มน้ำเห็ด3อย่างฮะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์ต่างๆจากเห็ดอีกเพียบเลยได้รับการคัดสรรจากจังหวัดสมุทรสงครามนี่เป็นโอท็อป5ดาวด้วย
โอ้โฮ อยากรู้เลยอะรสชาติเป็นยังไงอะน้ำเห็ดอะ
น้ำเห็ด
<chuckles>
ปัจจุบันทั้งกลุ่มนะฮะมีการเพาะเห็ดกว่า10ชนิดไม่ว่าจะเป็นเห็ดเป่าฮื้อ
ค่ะ อืม ค่ะ
เห็ดตีนแรด
ค่ะ
ไม่เคยได้ยินเหมือนกันเห็ดตีนแรด
เห็ดเยื่อไผ่เห็ดมิลกี้ เห็ดแครงนะคะนี่เคยได้ยินนะคะเป็นทางใต้เห็ดภูฐานนะคะเห็ดถั่งเช่าสีทอง
นี่ โอ้โห
แล้วก็ยังเป็นแหล่งเรียนรู้การผลิตเห็ดชนิดต่างๆค่ะให้แก่นักท่องเที่ยวนะคะได้ศึกษาแล้วก็คิดค้นสูตรกาแฟผสมเห็ด8ชนิด เมื่อกี้เห็ด3อย่างนี้กาแฟ8ชนิดนะคะ ก็คือเปิดเป็นบ้านเห็ดคาเฟ่ค่ะที่มีทั้งร้านกาแฟนะคะแล้วก็ร้านอาหารที่ดีต่อสุขภาพด้วยสามารถนั่งทานในสวนมะพร้าวแบบธรรมชาติ feel ชิลๆนะจากนั้นค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะก็จะพาเรานะคะไปชมการทำน้ำตาลมะพร้าวหลากหลายรูปแบบเฮ้ยราคาแพงนะน้ำตาลมะพร้าวทำขนมก็อร่อย
ครับ
นะคะที่วิสาหกิจชุมชนค่ะบ้านตันหยงเกษตรสายหวานอำเภอบางคนทีนะคะเป็นวิสาหกิจชุมชนแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่มีการผลิตน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็มีการสาธิตกิจกรรมการแปรรูปน้ำตาลมะพร้าวนะคะเช่นการทำน้ำตาลมะพร้าวเป็นไซรัปค่ะแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวแบบผงนะคะรวมถึงการทำทองม้วนจากน้ำตาลมะพร้าว
โอ้โห ครับ
โอ้โหแล้วก็มีมะพร้าวแบบแปรรูปเป็นมะพร้าวแก้วแล้วก็มีหัตถกรรมจาก มีการทำหัตถกรรมนะคะร่วมจำหน่ายด้วยนะคะพวกทำไม้กวาดทางมะพร้าวโอ้โหดีมากเลยอ่ะอันนี้
โอ้โหดูสิโอ้โหท่านผู้ว่านี่ลุยจริงๆ
ใช่ค่ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันหน่อยดีกว่าค่ะ
จังหวัดสมุทรสงครามนะฮะ มีสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรอีกมากมาย ซึ่งทุกๆที่เนี่ยนักท่องเที่ยวสามารถลงมือปฏิบัติได้จริง พร้อมทั้งกิจกรรมในแต่ละจุดนะครับสำหรับการท่องเที่ยวแบบ one day trip เป็นการท่องเที่ยวแบบเช้ากับเย็น หรือจะพักค้าง1คืน ตื่นมาใส่บาตรทางน้ำนะครับพักบิณฑบาตตอนเช้าแล้วก็เดินทางกลับก็ได้นะครับ มาพักสมุทรสงคราม1คืน อายุยืน1ปีครับ ที่จริงรูปแบบอย่างนี้นะ ในสมุทรสงครามเนี่ย เป็นลักษณะที่ไม่เหมือนที่อื่นนะครับก็ต้องเชิญชวนนักท่องเที่ยวมานอกจากมาเรื่องของตลาดน้ำเนี่ยสถานที่ท่องเที่ยวเหมือนศูนย์เรียนรู้เพราะว่าเราปฏิบัติได้เองนะครับก็เป็นอีกรสชาติหนึ่งสำหรับแบ็คแพ็คมานะครับแล้วก็เรามี วิสาหกิจที่สนับสนุนอยู่แล้วนะครับมีสามารถนำพาท่านเป็นแพ็กเกจนะครับมาสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆได้นะครับ
โอ้
เชิญชวนนะคะสมุทรสงคราม
ครับ
1 วันอายุยืน อะไรนะ 1 คืน
1 ปี
อายุยืน 1 วัน
<laughs>
<laughs> ดีค่ะถ้าเกิด
ฝากเบอร์เอาไว้ดีกว่านะฮะถ้าท่านผู้ชมอยากจะไปท่องเที่ยวตามรอยท่านผู้ว่า
ใช่
สมุทรสงครามนะฮะเบอร์นะฮะ
ค่ะ
099 025 2929 ขึ้นในที่หน้าจอละ โทรศัพท์ไปถามเลย เพราะผมว่าเราได้ซื้อผลิตภัณฑ์ชุมชนซึ่งทำแบบแท้ๆ
จริง
สด
อร่อยนะ ฉันบอกเลย <laughs> เราต้องไปลองนะคะ
ๆชอบ
กาแฟเห็ด 8 ชนิดด้วย <laughs> นะคะ